มากินกันครับ เครื่องแน่นๆเลยครับพี่น้อง หอม หอมน้ำปลาร้าอีสานบวกฝรั่งครับวันนี้สปาเกตตี้เสร็จแล้วครับเรียบร้อย จ้ะพี่น้องเอ้ย ว้าว <laughs> สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำยำสปาเกตตี้ครับเครื่องแน่นๆเลยครับ ส่วนผสมก็มีนี่เลยครับเส้นสปาเกตตี้ หมูยอพริกไทยดำ เนื้อปลาทูแกะแล้ว กุ้งสะดุ้ง น้ำปลาร้าต้มสุกครับ นี่น้ำเคี่ยวมะขามเปียกน้ำตาล มีผงชูรสพริกป่น มีสตอมีหน่อไม้ หอมแดง พริกแดงซอย ถั่วซอย เห็ดแชมปิญอง และขึ้นช่ายแล้วก็มะนาวปะ มาบอกวิธีทำเลยครับ อุ้ยเครื่องแน่นๆจุกๆเลยครับพี่น้องมา ประการแรกใส่ไปเลยครับน้ำต้มน้ำปลาร้าต้มสุก ครับ อันนี้น้ำตาลเคี่ยว มะขาม พริกป่นตามใจชอบครับ ผงชูรส มะนาว ตามใจชอบเลยครับ มักเปรี้ยวก็ใส่หลายครับ หอม หอมน้ำปลาร้า เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลย ตามด้วยหอมแดงซอย พริกซอย ถั่วฝักดาวฝักยาว หน่อไม้ต้มสุก เห็ดแชมปิญองสตอ กุ้ง ปลาทู นี่เลยหมูยอ มากินกันครับ เครื่องแน่นๆเลยครับพี่น้อง หอม หอมน้ำปลาร้าอีสานบวกฝรั่งครับวันนี้สปาเกตตี้ยำสปาเกตตี้ น่ากินบ่พี่น้อง ครับ จุกๆเครื่องแน่นๆจุกๆเลยครับพี่น้องก็ขึ้นช่ายสุดท้าย น่ากินอะไรพี่น้อง มาเด้อครับมากินนำกันพี่น้องเพีย เครื่องแน่นๆเลยครับ ไปไปกินกัน เสร็จแล้วครับมาไปกินเลยไปกินนำกันได้พี่น้องเด้อ เป็นจะแซ่บหลาย ไปมากินนำกัน ครัวชัวร์แนสวัสดีครับมาเสร็จแล้วครับหลังจากเฮ็ด ยำสปาเกตตีเสร็จแล้วครับเรียบร้อย จ้ะพี่น้องเอ้ย ว้าว <laughs> ไปมากินกันเลยครับพี่น้อง สปาเกตตี มาเด้อขับเด้อมากินนำกัน เสร็จแล้วเรียบร้อย อีสานผสมฝรั่งอีสมผสาน <laughs> ผสมผสมอีสาน อืม อืมแบบ อืม นี่ก็ลืมบอกด้วยครับพี่น้องเนาะ ก่อนก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะ ไปมาเนี่ย อืมเดี๋ยว อืม ครับ ผักมีชะอมผักแพรวพริก ขั้นจอง โหระพาสลัดครับผักมันเนี่ย มีอะไร ปลาทูก็เป็นตอนตอนเลยครับเนาะ อืม จับ อืม อืม อร่อย ตับแบบพี่น้อง อืม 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 แซ่บครับ สุดยอดเลยครับ กุ้งแดงๆเนี่ยครับ เส้นสปาเกตตี้ต้มเอาน้ำมันพืชใส่น้ำนะครับได้ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองนาทีแล้วก็ได้แล้วครับ น้ำเดือดค่อยเอาลงครับ อืม ครับ เห็ดแชมปิญอง อืม ยอด มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บหลาย อืม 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 ยอด มา อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อืม อร่อยมาก อืม งบ อืมกุ้ง อืม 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 หลบเฮีย อืม มาเลยครับมากินกัน อืม แซ่บหลาย เข้ากันเด้อครับกับเส้นสปาเกตตี้ อืม เส้นบะขาดน้ำเหนียวหนุ่มน้ำพี่น้อง อืม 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 แซ่บหลาย อืม จะได้ อืม อืม โอ้แซ่บดีพี่น้องเอ้ย ลองเอามาเฮ็ดกินเด้อครับเมนูเนี่ย อื อืม อืม สุดยอด เครื่องแน่นๆจุกๆกับพี่น้องเอ้ย อืม อืม อ่ะท้าท้ายสุด อืม อืม เครื่องจับ พี่น้องเอ้ย อืม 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 อร่อย ก่อนจะจากกันไปขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะพี่น้องเนาะกินบ่สุภาพได้ก็ขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าสิเห็นหามื้อหน้าสิหาเมนูใหม่ๆแซ่บๆมาให้เฮ็ดให้กินอีกครับมื้อนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ <laughs>